ผมมีที่ที่ วัดถนนก็หลังวัดนะผมนอนเต็นท์
อ๋อ นอนเต็นท์เนาะ
นอนเต็นท์ พอดีว่าถ้าถ้าพูดตรงๆนะพี่นะ อย่าหาผมโกหกนะ
เออเออ
คนมันขับไล่ให้ผม มาอยู่ในบ้าน ให้ผมมานอนนอกบ้านผมก็มานอน แล้วผมก็มานอนที่ที่สวนนี่ไง สวนหลังวัดผมมีเต็นท์
อืม
แต่ผมก็มานอนเขาผมก็อาศัยเพราะว่าคนน่ะที่ล้มผมไว้มันก็มีอยู่มันก็มีอยู่เยอะ
อื ม คือล้มยังไง
ก็คือแบบว่าเวลาเวลาผมนั่งกินข้าวใช่ไหม
อืมอืม
ไอ้พวกนั้นน่ะ เคาะไอ้เคาะกระป๋องเคาะก็ เคาะกระมัง โยนบ้านนะ
อืม
ผมก็เลย ตัดสินใจอะผมว่าผมก็หากินของผม
ครับครับ
ผมก็มีบัตรผมก็
อืมอืม
ผมไม่มียาบ้ายาอะไร
ดีแล้วแหละดีแล้วแหละเออเออ
ให้ผมผมว่าตามกฎผมก็มีบัตร
ครับ
ผมก็ตามกฎหมายเขา
อืมอืม
อย่างเงี้ยอะไรพวกกาพวกสารวัตรสหออะไรนะ
เออเออเออแล้วจะมีอะไรให้ตำรวจ
ไม่มี
อ่าช่วยเหลือไหมประชาสัมพันธ์ได้
ถ้า พูดถึงอ่ะผมจะให้ตำรวจ ช่วยเหลือผมคือหนึ่งอย่าง
อืม
ผมไม่อยากให้ใครมาโค่นล้มผมมันนะ
อืม
เพราะว่าบางทีผมนั่งกินข้าวไม่พอใจเคาะกระมังเคาะแป๋งทุบทุบจาน โยนออกนอกบ้าน
วู้
ไม่ให้ผมอยู่บ้านแต่ผมเขาบอกว่ามึงอย่าไปกลัวเกรงใครมัน
ใครอ่ะ อืม
เพราะว่ามึงก็มีเราก็มีเพราะว่าคนน่ะพวกถ้าพูดตรงๆนะ
อืมอืม อืม
คนมีวิชากับคนไม่มีวิชาแต่คนมี